ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสุขภาวะองค์รวม สุขภาพองค์รวมคืออะไร มีความแตกต่างจากคำว่าสุขภาพที่เราคุ้นเคยกันอย่างไร ผู้คนในเหล่านี้ได้แก่เด็กดาวน์ซินโดรม คนอ้วน คนสูงอายุ ผู้ป่วยวิกฤตและใกล้ตาย ถามว่ามีสุขภาพดีหรือไม่ นักศึกษาก็อาจจะตอบว่าสุขภาพไม่ดี เพราะเขาเหล่านี้มีโรค มีความผิดปกติทางกาย มีความพิการ มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรค เป็นต้น แต่ในทางตรงข้าม เขาเหล่านี้อาจจะมีสุขภาวะองค์รวมได้ นั่นหมายความว่าสุขภาพองค์รวมย่อมมีความหมายที่แตกต่างไปจากคำว่าสุขภาพตามแนวคิดชีวการแพทย์ที่เราคุ้นเคยกัน จะขอกล่าวถึงความหมายของคำว่าองค์รวมก่อนต้นกำเนิดของคำว่าองค์รวม หรือ Holism เป็นปรัชญาทางสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ ที่เข้าใจคนอย่างเชื่อมโยงกันทั้งคน ซึ่งการมองคนทั้งคนถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการดูแลสุขภาวะองค์รวม คำว่า Holism เป็นคำนามมาจากรากศัพท์ภาษากรีกโบราณคำว่า Holos แปลว่า whole หรือทั้งหมด หรือองค์รวม เป็นที่มาของคำสองคำ เขียนต่างกัน แต่ความหมายเหมือนกัน คำแรกเขียนขึ้นต้นด้วย W และอีกคำหนึ่งขึ้นต้นด้วย H อ่านว่า Holism เหมือนกัน มีความหมายคือ องค์รวม คือเมื่อองค์ประกอบย่อยของคนรวมเข้าด้วยกัน จะเป็นมากกว่าผลรวมขององค์ประกอบของมัน นอกจากนั้น คำว่า Holos ยังเป็นที่มาของคำว่า Holy แปลว่าศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสะท้อนมิติด้านความเชื่อและศาสนากับองค์รวม นั่นคือ ประเด็นความเชื่อและศาสนามีผลต่อองค์รวมของคนด้วย สุขภาวะองค์รวมของคนเป็นอย่างไร คนมีลักษณะเป็นองค์รวมที่มากกว่าการรวมกันขององค์ประกอบย่อยของคน ได้แก่ กาย จิต สังคม และจิตวิญญาณ โดยส่วนต่างๆเหล่านี้มีการเชื่อมโยงกัน มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน มีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น และสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีการแปรเปลี่ยนตลอดเวลาอย่างมีความหมายต่อบุคคลนั้นในบริบทหนึ่งๆ ซึ่งจะส่งผลให้บุคคลรับรู้ถึงความผาสุก ความปรองดอง และความเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าบุคคลนั้นจะอยู่ในสภาวะใด เช่น พิการ เจ็บป่วย หรืออยู่ในภาวะใกล้ตายก็ตาม บุคคลยังสามารถมีความสุข มีสุขภาวะองค์รวม หรือความผาสุกได้ หากยังสามารถคงความสงบในจิตและความสมดุลของกาย จิต สังคม และจิตวิญญาณ องค์ประกอบของคนประกอบด้วย4มิติ คือกาย จิต สังคม และจิตวิญญาณ หรือปัญญา ซึ่งทั้ง4มิตินี้มีการเชื่อมโยงและมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างบูรณาการและสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อม ที่มีความเป็นพลวัตแปรเปลี่ยนตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง เพื่อให้สามารถปรับตัวและดำรงชีวิตอย่างสมดุลลงตัว มีเป้าหมายและมีความหมาย อย่างไรก็ตาม การแยกแยะพิจารณาองค์ประกอบของสุขภาวะองค์รวม ไม่มีความประสงค์จะให้มองสุขภาวะองค์รวมแบบแยกส่วน เพราะคำว่าองค์รวมเป็นมากกว่าการรวมกันของส่วนย่อย แต่การทำความเข้าใจและส่งเสริมสุขภาวะของแต่ละองค์ประกอบย่อย อย่างเต็มศักยภาพที่มีอยู่ ย่อมส่งผลต่อสุขภาวะองค์รวมของบุคคลด้วย องค์ประกอบของสุขภาวะองค์รวม มีการแบ่งแยกเป็นหมวดหมู่ แตกต่างกันบ้าง แต่มีองค์ประกอบหลักคล้ายๆกัน เป็น4มิติดังนี้ มิติทางกาย ทางจิต ทางสังคม และจิตวิญญาณ หรือปัญญา ขอเริ่มด้วยมิติทางกาย 1. สุขภาวะทางกาย หมายถึง ความสมบูรณ์และความแข็งแรงทางร่างกาย ปราศจากโรคหรือความเจ็บป่วย มีปัจจัยเกื้อหนุนพื้นฐานที่สำคัญคือ อาหาร ที่อยู่อาศัย สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจที่เพียงพอ เมื่อบุคคลได้รับการตอบสนองด้านปัจจัยเกื้อหนุนพื้นฐานที่เพียงพอแล้ว การสร้างเสริมสุขภาวะทางกาย กระทำได้โดยการดูแลสุขภาพทั่วไป ได้แก่ การดูแลเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย การผ่อนคลายความเครียด การหลีกเลี่ยงสารเสพติด เหล้า บุหรี่ และการใช้ชีวิตที่สมดุล ระหว่างงาน ชีวิตส่วนตัวและครอบครัว 2. สุขภาวะทางจิต สุขภาวะทางจิตหมายถึง ความสุขและความพึงพอใจในชีวิต การทำงานของจิตในเชิงบวก รวมทั้งการได้รับการตอบสนองตามความสนใจ และจินตนาการของตนเอง ความสุขทางจิตเป็นสภาวะทางอารมณ์ ที่บุคคลประเมินตนเองแล้วพบว่ามีอารมณ์บวกมากกว่าอารมณ์ทางลบ ส่วนความพึงพอใจในชีวิตนั้นเป็นการที่บุคคลตัดสินด้วยปัญญา เพื่อประเมินภาพรวมของชีวิตตน หรือเป็นการเปรียบเทียบที่สะท้อนให้เห็นการรับรู้ ความสอดคล้องกันระหว่างความปรารถนาและความสำเร็จ 3. สุขภาวะทางสังคม หมายถึง ความผาสุกของบุคคลในบริบทของครอบครัว สังคม และชุมชน โดยบุคคลได้รับการสนับสนุน ความรัก และความยอมรับของสังคม คนที่มีสุขภาพทางสังคมที่ดี มักจะมีสัมพันธภาพที่ดี และมีสุนทรียภาพในการติดต่อกับคนอื่น และมักจะแสดงออกในลักษณะที่เป็นประโยชน์ และให้ความร่วมมือที่ดีกับบุคคลอื่น ชุมชนที่มีสุขภาวะทางสังคมที่ดี สมาชิกในสังคมมักให้การดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สังคมมีความเป็นอยู่ที่เอื้ออาทร เสมอภาค มีความยุติธรรม และมีระบบบริการที่ดีและทั่วถึง 4. สุขภาวะทางจิตวิญญาณหรือปัญญา สุขภาวะทางจิตวิญญาณหมายถึง ความรู้สึกของบุคคลที่เกิดจากการรับรู้ได้ถึงความสงบสุข การรับรู้ว่าชีวิตยังมีความหมาย มีเป้าหมายในชีวิต มีความเข้มแข็ง และมีสิ่งยึดเหนี่ยวในจิตใจ ยอมรับและพึงพอใจในสิ่งที่ตนมี เป็นอยู่ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของชีวิต และสามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้ ในบริบทของประเทศไทย อาจจะใช้คำว่าสุขภาวะทางปัญญา โดยให้ความหมายว่าเป็นจิตขั้นสูง เป็นความดี เป็นจิตที่ลดความเห็นแก่ตัว จิตที่เห็นแก่ผู้อื่น จิตที่เข้าถึงสิ่งสูงสุดของศาสนาแต่ละศาสนา ซึ่งเป็นจิตที่เข้าใจสรรพสิ่งตามความเป็นจริง มีปัญญารู้รอบ รู้เท่าทัน ทำเป็น อยู่เป็น และมีปัญญาบรรลุอิสรภาพ ทำให้จิตสงบ มีดุลยภาพโดยสมบูรณ์ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาปัญญา ที่เป็นตัวกำกับการดำรงชีวิตให้อยู่อย่างสมดุลและมีความสุข สุขภาวะทางจิตวิญญาณจะเกิดขึ้นได้เมื่อบุคคลได้รับการตอบสนองความต้องการทางด้านจิตวิญญาณอย่างเพียงพอ ซึ่งประกอบด้วย 3 ด้านคือ 1. ต้องการมีความหมายและเป้าหมายของชีวิต การมีตัวตนในสังคม โดยบุคคลจะมีพฤติกรรม แสดงออกอย่างเหมาะสม ดำเนินชีวิตตามค่านิยมที่ตนให้ความหมายและให้คุณค่าไว้ 2. ต้องการมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น สิ่งแวดล้อม และพลังนอกเหนือตน โดยต้องการให้และรับความรัก ความเมตตาจากผู้อื่น และพระเจ้าตามความเชื่อ รวมทั้งการให้และการได้รับการให้อภัยจากผู้อื่นและพระเจ้า 3. ต้องการมีความหวัง และการสร้างสรรค์ โดยบุคคลจะแสดงถึงการตั้งเป้าหมายในชีวิตที่เหมาะสม และมีความเป็นไปได้ ความหวังจะทำให้บุคคลมองโลกในแง่ดี และก่อให้เกิดความรู้สึกเป็นสุขในชีวิต หากทุกองค์ประกอบย่อย ทั้ง 4 ด้านมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน อย่างสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อม ในทิศทางที่ตอบสนองต่อเป้าหมาย และคุณค่าที่บุคคลวางไว้ ก็สามารถเข้าถึงสุขภาวะองค์รวมได้ ซึ่งจะเป็นการรับรู้ที่เป็นนามธรรม มีความเฉพาะเจาะจง เฉพาะบุคคล การทำความเข้าใจสุขภาวะองค์รวมของบุคคล จึงมีความสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีสภาวะทางกายอย่างไรก็ตาม